คือสื่อสารว่าเป็นชาวเยอรมัน ประเทศไทย สวยงามไหม สวยไหม สวยก็คือ
อ่าเอ่อเอ่อฉันชอบภาษาเอ่อฉันชอบประเทศไทย
โอเค
ฉันชอบเอ่อเอ่ออีสานเอ่อ
อีสานโอเค
ยา มุกดาหารมุกดาหาร
กิน กินข้าวเหนียวเป็นบอ
ฉันฉันมามุกดาหาร
เอาพูดนะเดี๋ยว
ja
ไม่กินข้าวเหนียวเป็นไหม ส้มตำ ตำบักฮุ้ง
ไม่เข้าใจ
กินส้มตำป๊อกป๊อกเป็นไหม ตำบักฮุ้ง ป๊อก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 
อ่าไก่ไก่
กินเลย ไม่โอเคอ่ะ อันนี้ฮะนี่ก็เขาเช่าไป สองร้อยค่าค่าค่าเลี่ยมสองร้อยสร้อยให้ฟรีสร้อยให้ฟรีสร้อยให้ฟรีนะนี่เลย อ่า My name is ลัง ลัง
My name uh จันจู Priska Priska
Peace โอ้ Peace โอเค
Priska.
Peace โอเคอ่ะครับนะฮะนะครับโอเค ก็สวยมากสวยมาก สวยมากอ่าโอเค โอ้โหสวยเลยนะ นี่เลยอันนี้ปู่สัตตนาคราชนะครับนะอ่านี่เลย สวย